ดิฉันพันพัฒน์บุญสิงห์นักศึกษาอดีตนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดนะคะปัจจุบันทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้แก่ นักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ห้าสิบสองนะคะ ดิฉันวันนี้รู้สึกรู้สึกเป็นเกียรตินะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าลุ้นมากเลยว่าจะมีใครบ้างหน้ามาเรียนนะคะเพราะว่าตลอดระยะเวลา ที่ดิฉันได้ไปประชาสัมพันธ์นะคะตามสถานที่ต่างๆเนี่ยดิฉันก็ได้พบปะกับผู้คนมากมายนะคะดิฉันเนี่ยเป็นตัวแทนของของรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดออกไปจัดบูธประชาสัมพันธ์หน้าที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดนะคะโรงพยาบาลนะคะ ทุกที่นะคะที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสันทรายและดอยสะเก็ดนะคะเพื่อเพื่อที่จะเชิญชวนนะคะแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับ พี่น้อง อำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็สันทรายที่ใกล้เคียงเนี่ยได้มาเรียนเหมือนกับที่ดิฉันนะคะได้มีโอกาสเข้ามาเรียนนะคะ ความความตั้งใจของดิฉันที่มาเรียนเนี่ยเป็นความตั้งใจนะคะเดินเดินเข้ามา ดิฉันมาถวายสังฆทานนะคะที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดแห่งนี้เป็นประจำแล้ววันหนึ่งดิฉันก็เห็นคนกำลังเดินจงกรมณอาคารแห่งนี้ดิฉันเข้ามาเลยนะคะเข้ามาดูว่าคืออะไรนะคะแล้วก็เห็นประกาศรับสมัครอยู่ดิฉันก็สมัครเลยทันทีเป็นการตัดสินใจเข้ามาเรียนโดยไม่ลังเลเลยนะคะ ก็มีหลายท่านนะคะที่อาจจะ ยังลังเลอยู่นิดๆนะคะว่าฉันจะเรียนได้ไหมหกเดือนเนี่ยสำหรับบางท่านนะคะคิดว่ามันยาวนานนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย อะไรก็ตามน่ะ ถ้ามันเป็น ความตั้งใจของมนุษย์นะนะคะ แม้ปัญหาอุปสรรคขวากหนามมากเพียงใดเนี่ย มันก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะหกเดือนน่ะมันเรื่องจิ๊บจิ๊บนะคะ ทุกท่านเรียนได้เรียนจบอย่างดิฉันแน่นอนนะคะ แล้วผลที่ได้รับเนี่ยท่านจะ ซาบซึ้ง ตรึงใจ จง อยู่ในความทรงจำไปตลอดชั่วชีวิตนะคะ หลักสูตรนี้เนี่ย ถ้าคนไม่มีบุญจริงๆอ่ะดิฉันว่าไม่ได้มาเรียนนะคะที่พูดได้อย่างนี้เนี่ยเพราะว่าดิฉันออกบูธเจอคนเยอะมากปฏิเสธมากกว่า yes นะคะ no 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 ไม่มีเวลาไม่มีเวลา <laughs> ดิฉันก็ไม่ว่าอะไรนะคะเพราะว่าดิฉันทำหน้าที่ของดิฉันในการออกไปบอกว่ามีนะ ตรงนี้ คนมีบุญเท่านั้นที่จะมาที่นี่นะคะดิฉันศรัทธาและเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าอย่างไงก็ตามเนี่ย สถาบันพลังจิตตานุภาพเนี่ยก็จะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะดิฉันไม่กังวลเลยว่าจะไม่มีใครมาเรียนดิฉันเชื่อนะคะในปาฏิหาริย์และความอัศจรรย์ของพลังจิต ทุกคนที่มีบุญพอเนี่ยจะเดินเข้ามาเหมือนที่ดิฉันเนี่ยค่ะถูกดึงดูดเข้ามา ดิฉันก็ขออวยพรนะคะให้กับนักศึกษารุ่นสมัยรุ่นที่ห้าสิบสองทุกท่านนะคะจง เรียนจบแล้วก็สามารถนำวิชาความรู้ของท่านพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและ ประเทศชาติตามปณิธานของผู้ก่อตั้งต่อไปขออวยพรแล้วก็ยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณ
ริโย เมภันเต โหหิ อายสมโต มิสายะ วัจฉามิ อาจาริโย เมภันเต โหหิ อายสมโต มิสายะ วัจฉามิ ขอท่านพึงเป็นอาจารย์ ของข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้า จะอยู่รับโอวาทจากท่าน
โอปายิกัง
ทุกท่านกล่าวคำว่าสาธุพันเตสาธุพันเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
ปาสาธิเกนะสัมปาเดหิ
สาธุพันเต ขอท่านว่าตามนะ อัจฉตเคธานิ อาจาริโย ไมหังภาโร อาหัมปี อาจาริยสภาโร อัจฉตเคธานิ อาจาริโย ไมหังภาโล อาหัมปี อาจาริยสภาโล อัจฉตเคธานิ อาจาริโย ไมหังภาโล อาหัมปี อาจาริยสภาโล ตั้งแต่วันนี้ไป ขอให้ท่านขอให้ท่านได้โปรดทำหน้าที่ เป็นอาจารย์ ของข้าพเจ้าด้วยเถิด แม้ข้าพเจ้า ก็จะทำหน้าที่ เป็น
พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มา รักแรกเริ่มเริ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพสุธาภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราโสเทาฟันฝ่าทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ความรักซาบซึ้งความรักซาบซึ้งแนบตรึงที่ตรงดวงจิตกับได้พบมิตรกับได้พบมิตรถูกจิตถูกใจทุกคนกัลยาณมิตรแนบสนิทชิดใจทุกคนเคียงกันไม่บนเคียงกันไม่บนแม้เหนื่อยล้าปานใดเหนื่อยล้าปานใดเพื่องานหลวงพ่อสานต่อยเกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่แน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลขอไปเถิดนาพวกเรา